คลิปนี้อยู่กันที่ร้านยำจี๊ดจ๊าดนะครับ วันนี้แวะมาเก็บคลิปไปฝาก เอฟ ซี อีกแล้ว
สวัสดีค่ะ เออเดี๋ยวนะตอนนี้กำลังทำน้ำตกค่ะ
น้ำตก
ตกคอหมูย่าง
นี่นะครับ ที่หลายคนบอกว่า the best
อ่าน้ำตกแปดสิบบาทนะคะ
สวัสดีครับ
คุณจิตไม่ว่างเสิร์ฟ ต่อไปเป็นยำมาม่าหมูสับกระเฉดนะคะ
ยำมาม่าหมูสับกระเฉด
สไปอีกแก้วหนึ่งขอบคุณนะคะ ได้ยินค่ะ เฮ้ย
ครับ
พี่เขามีงาน เดี๋ยวต่อไปเป็นน้ำตกกับยำแหนมสดนะคะ อันนี้จะเป็นมาม่าหมูสับนะคะ
มาม่าหมูสับ
ราคาเจ็ดสิบเท่ากันนะคะใส่กระเฉดด้วย อ๋อค่ะ บางท่านอาจจะมองว่ามันแพงแต่จริงๆแล้วมันเป็นหมูเนื้อแดงล้วนไม่ผสมมันนะคะ มาม่าหมูสับนะคะ
คลิปนี้แอดมาดึกเลยครับเกือบสองทุ่มแล้ว นี่นะครับ
ใส่จานเลย
อันนี้คือใส่ถ้วยนำไปทานได้เลย
ค่ะ ลูกค้าสนถุงไหมคะ อย่างนี้ค่ะ
นี่นะครับ
เจ็ดสิบบาทค่ะ พี่ตั้มพี่ตั้มให้น้ำก่อน ลูกค้าเรียบร้อยจ้า ขอบคุณค่ะ
มีวัตถุดิบนะครับ
ยำแหนมสดกันน้ำตก น้ำตกนะคะ
น้ำตกคอหมู
ฝนจะลงก็เลยไม่ให้ลูกน้องหั่นผักไว้เลย
ก็เลยต้องทำไปหั่นไป
ไปคือหนูหั่นมาจากบ้านแล้วชุดหนึ่งค่ะพอดีมันหมด
อ๋อ หมด
จ้าก็เลยไม่ได้ให้เขาหั่นต่อเพราะเขา
ครับ
เดี๋ยวหั่นเต็ม steam
วันนี้ ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจเลยครับ
เมื่อวานดีนะไม่ออกค่ะพี่ตกทั้งวันเลยค่ะ ตกหนักด้วย มีของผม
ยำแหนมนี่ก็ เหมาะนะครับสำหรับ เย็นๆแบบนี้
ก็จะใส่หนังหมูด้วย ถ้าเป็นยำแหนมจะใส่พริกป่นนะคะ
นี่นะครับ
เจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะคะ ลูกค้าน้ำตกกับยำแหนมสดค่ะ ของลูกค้าหรือเปล่าคะ อ่าอันนี้จะเป็นยำไข่ปลาเรียวเซียวนะคะ
ยำไข่ปลาเรียวเซียว
ค่ะ
ก็จะไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับ
ค่ะเมนูนี้ก็จะหนึ่งร้อยบาท
นี่
ส่วนมากก็จะเป็นสองไข่สามไข่
หนึ่งร้อยบาท ครับ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ
อันนี้สั่ง ไข่เดียว
ไข่เดียว
โดดๆ
ลูกค้าสั่งเผ็ดน้อย
คือพี่เขาแอบมาส่องดูเมื่อสักครู่นะครับ ก็เลยจัดไปสักหนึ่งไข่
หนึ่งไข่ ของลูกค้าได้แล้วจ้าหนึ่งร้อยบาทค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็ฝากกันไว้นะครับกับร้านยำจี๊ดจ๊าดพิกัดตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ